ขอนิดนึงหลังจากความเคลื่อนไหวใน Facebook แล้วฮะในในทางการเมืองมีได้คุยประสานอะไรกับใครบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ ผมเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ไปประชุมขององค์การอนามัยโลกมา
ครับ
แล้วก็ลาท่านนายกทำธุระ
ครับ
เอ่อเพิ่งกลับมาเมื่อวันเสาร์นี่เองนะครับยังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้พบปะใครเลย
ครับ ข่าว
วันนี้คงจะได้พบกับคณะรัฐมนตรี
อย่างพวกข่าวดิวอะไรนี่ ที่คุณทักษิณได้ดิวอะไรมันมันมี
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่มีเลย
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ตอนเจอคุณเศรษฐาตอนนี้ปรับความเข้าใจอะไรกันหรือยังครับ
ไม่ได้ปรับฮะไม่ไม่ได้มีอะไรไม่เข้าใจกันการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ครับ
แล้วก็เอ่อมันเจอในใน
ได้ประเมิน
ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจแล้วก็ ผมก็ยังทางพรรคภูมิใจไทยก็ยังยังทำทำตามที่ได้พูดไว้เสมอก็คือว่าเราก็ต้องเอ่อให้พรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดได้ทำการจัดตั้งรัฐบาลซึ่ง
ถ้า ถ้า
ในขณะนี้ก็ยังจัดจัดตั้งอยู่ใช่ไหมเราก็เราก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจ
ถ้าถ้าคุณพิธาติดกรณีของไอทีวีนี่มันจะมีทางออกยังไงไหมคะ
นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบ เพราะว่ามันก็มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายใช่ไหมว่าฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่มีปัญหา ฝ่ายหนึ่งก็บอกมีปัญหา แต่มันก็ไม่เราก็ไม่สามารถไปเกี่ยวข้องตรงนั้นได้นะครับ
แต่แต่อย่างนี้มันก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกขั้วได้
อย่าเพิ่งไปคิด วันที่ทำงานในยังเป็นรัฐบาลที่ต้องบริหารราชการแผ่นดิน จนกว่ารัฐบาลใหม่จะเอ่อเข้าเฝ้าถวายสัตย์นะครับ เราก็ต้องทำงานในในหน้าที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่ผิดกฎระเบียบนะครับแล้วก็รักษามารยาทของความเป็นรัฐบาลรักษาการให้มากที่สุด
ตอนตอนนี้ ตอนนี้เห็นทางแฟนคลับทางนู้นเขาพยายามกดดันให้รัฐบาลปัจจุบันนั้นแสดงสปิริต
สปิริตคือการทำงาน อืม
ท่านคะเมื่อเมื่อสักครู่
ต้องทำงาน ประเทศต้องมีรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินอยู่ตลอดเวลานะครับ
ถ้าถ้าถ้าถึงถ้าถ้าถึงกรณีต้องโหวตนายกเนี่ยครับ
เพื่อนผมไปไหนหมดเนี่ย
มันมันเหมือนมีการเรียกร้องเรื่องสปิริตให้พรรคฝั่งเนี้ยไปโหวตให้นี่เราจำเป็นต้องยึดตามรัฐธรรมนูญหรือต้องฟังตามกระแสครับ
พรรคภูมิใจไทยเราตอนหาเสียงเรามีจุดยืนของเราชัดเจนว่า เรารับอะไรได้รับอะไรไม่ได้นะก็
ที่รับไม่ได้นี่คือหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับ
ทุกคนต่างมีความคาดหวังของผู้ที่เลือกเข้ามาทุกพรรคนะครับ ทุกพรรคก็ทุกพรรคก็มีความคาดหวังของผู้ที่เลือกเราเข้ามา เราก็ต้องทำตามที่เราได้ได้ประกาศเป็นเจตนารมณ์ไว้เป็นนโยบายไว้อะไรนะ
มีอะไรที่รับไม่ได้อะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในทางการเมืองแล้วเนี่ยค่ะจะมีการประเมินสถานการณ์เอาไว้ล่วงหน้าสถานการณ์ที่ทางพรรคภูมิใจไทยมีการประเมินเอาไว้เนี่ยมีคาดเดาไปถึงจุดที่มันเปลี่ยนแปลงสุดๆคืออะไรอะ
เรารอให้มีการรับรองจำนวนสมาชิก จำนวนสภาอะไรนะสสอะอย่างเป็นทางการจากกกตก่อนนะตรงตอนนี้ยังยังไม่รับรองเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะรอให้มีความชัดเจนตรงนั้นก่อนแล้ว ตอนนี้ขนาดผู้ที่สมัครเอ่อที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ย เราก็พยายามที่จะรักษากติกาก็คือยังไม่ได้มีการนัดประชุมกัน เพราะว่าถือว่ายังไม่ได้มีการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับ
ขออนุญาตถามเรื่องคุณหมอค่ะ ที่วันตอนนี้ออกมา
เออ ต้องถามท่านปลัดกระทรวงนี่อยู่ข้างหลังนี่นี่คุณหมอเนี่ย
ที่ที่ที่ ค่ะ ค่ะ
ถามเรื่องคุณหมอต้องถามคุณหมอ
ในในฐานะรัฐมนตรีค่ะ
ถามด้วยกันได้ไหมคะในฐานะรัฐมนตรีที่ดูแลอยู่ด้วย
นี่อยู่เป็นลูกน้องท่านปลัด
วันนี้เนี่ยที่คิดว่าที่ที่ประชุมครมจะมีการสอบถาม
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ เนี่ยถามท่านปลัดท่าน
คือตกลงมองว่ามัน
ท่านท่านเพิ่งมารายงาน
ได้
ท่านท่านประหลัดครับ
ท่านประหลัดคะรบกวน